Time for food ค่ะ
Sure?
Yes พูดแล้ว หิวไหมคะอันนี้นิดหน่อย
How you know?
<laughs> อย่าวิเศษเลยเด็ดถามจะได้ก็บอกนิดหน่อยทุกทีนั่นแหละ <laughs> เมนูวันนี้นะคะ What we have?
We got some fried rice.
นี่ค่ะ ข้าวผัดไข่ใส่แฮมค่ะ
Okay. And we got some Nam Jim Gai.
ไม่ใช่
No, no, sorry.
พริกน้ำปลา
We got Prik Nam Pla.
<laughs> แหมใจจุดโจแต่น้ำจิ้มไก่เลย <laughs> จูมิสน้ำจิ้มไก่
Mm.
นี่เลย มีข้าวผัดก็ขาดพริกน้ำปลาไม่ได้ค่ะอ่ะคลุกคลุกคลุก
Maybe I should put more. Maybe I should put more rice on top of
more more rice โอเคค่ะ ทาน เลยค่ะ
that number of
วันนี้ลุงไปตีกอล์ฟกลับ มานะคะ
too many pricks.
เอา too many พริกแม่บ้านก็เลยจัดอาหารง่ายๆให้ลุงทานค่ะ นี่เลยจ้ะ ข้าวผัดไข่ใส่แฮมค่ะ อันนี้สลัดโรลแฮมเหมือนกันค่ะ เพราะว่าลุงซื้อแฮมมาเยอะค่ะ
Right.
เลยต้องกินให้หมดไวๆเชียเออเอออ่ะเล่งเล่งเล่ง
Bon appetit.
โอ้โห
Mm.
just chew two two time อืม quick ฮะอะไรคะ
Right.
โอ้ขอบคุณค่ะ
Oh,
โอ้เผ็ด <laughs> นี่ไง cucumber นี่แตงกวาค่ะ
Mm.
เออ <laughs> กินแค่แตงกวาก็อร่อยแล้วเหรอ เออเผ็ด <laughs> and
And
เนี่ย
got some salad roll.
yes สลัดของชอบของลูก <laughs> อะโวคาโดกระโดดอะโวคาโดไรไม่เป็นไร มันอยู่ในถ้วยไม่เป็นไร
Nothing in.
โอ้อืมอ้ำอืมอ่ะตักเลยจ้ะอะโวคาโดแฮม <laughs> กระโดดออกจากสลัด You like What you prefer ชอบอันไหนคะ ทั้งสองอย่างโอ้ยขอบคุณค่ะ
Everything.
เอาเอา
Too much acting.
<laughs> Sometimes too much, but sometimes not. <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย